ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เก็บเงินไม่อยู่ เก็บทองดีกว่า สำหรับใครนะคะที่รู้ตัวว่าเก็บเงินไม่อยู่แน่ๆ จะแบ่งเก็บก็ต้องมีเหตุผลให้แบ่งออก สุวรรณพัฒนาขอเพิ่มทางเลือกการเก็บออมเงินที่เรียกได้ว่าถึงจะเป็นสายช็อป แต่ก็ช็อปแบบออมได้สบายๆเลยค่ะ หนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือการซื้อทองเก็บค่ะ เพราะทองคำนะคะถือเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่สามารถนำมาทดแทนการฝากเงิน หรือเก็บเงินสดได้เป็นอย่างดี และไม่ว่าคุณจะเก็บเป็นทองคำแท่ง หรือเป็นทองคำรูปพรรณ ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะซื้อทองไว้ที่ราคาเท่าไหร่ เมื่อวันไหนที่ราคาปรับตัวสูงขึ้น เราทำการขาย เราก็ได้กำไรค่ะ แต่ถ้าเราไม่ขาย เชื่อเถอะค่ะว่าราคาก็ไม่ได้ลดลงไปเท่าไหร่นัก จากระดับราคาที่เราได้ซื้อไว้ ที่สำคัญ การมีทองถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัว สามารถเป็นทุนทำธุรกิจหรือต่อยอดให้เราได้ เพราะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นทุนสำรองก็ได้ด้วย นอกจากนี้หากเรามีเหตุจำเป็นให้ต้องใช้เงิน เราก็สามารถนำทองที่เราสะสมไว้มาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล ภาวะฉุกเฉิน หรือวิกฤตทางการเงิน ทำให้เราไม่จำเป็นต้องหันไปพึ่งพาการกู้ยืมที่ดอกเบี้ยสูง และเมื่อไหร่ที่คิดถึงทอง ให้คิดถึงสุวรรณพัฒนาค่ะ